เมื่อมัน
เดี๋ยว
สั่งไม่เรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาหนึ่ง
น้อง
กูเอาที่จีเอ็กแบน
โอ้มันเปิดเต็มเลยไฟ
แต่อยากได้งานแบบอลังการ คือของ
แต่อยากได้งานแบบอลังการ <laughs> คือของ
ครับเจ้าของร้านแนะนำตัวนะครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมไอ้อ่าทศพล การชัยเด้อครับอ่าชื่อเล่นก็ชื่อเต๋าครับ เป็นเปิดเปิดโกดังผ้าเสื้อผ้ามือสองครับผม ขายพวกงานญี่ปุ่น งานจีน งานแฟชั่นครับ กะช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิเป็นลงงานหนาวแบบงานญี่ปุ่นชั่งกิโลก็มีครับ แล้วก็ทุกวันเสาร์สิลงแบบว่างานงานหัวลดตามเปอร์เซ็นต์อ่าวันเสาร์จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์วันอ่าอาทิตย์จะลดแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดตามตารางแบบว่าอ่าแต่ละแต่ละแต่ละมื้อของเราครับ ถ้าวันพฤหัสนี่ก็จะจะลดแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าโซนแบบว่ามันจะแบ่งโซนแบบว่าโซนงานอ่างานแบรนด์งานแบรนด์แล้วก็งานแบบว่าพวกสองตัวสามตัวร้อยยี่สิบสามร้อยก็มีอะไรอย่างงี้ครับอืม
อ๋อตรงนี้ก็คือว่าผมว่าเพราะว่าคนกาฬสินธุ์ส่วนหนึ่งก็อาจจะยังบ่รู้จักนะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแต่ว่าก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเด้อครับเด้อครับผม
ของที่ตั้งของไอ้ไอ้โกดังโรงงานเนาะอยู่หม้องใดครับ
อ่า search จับ จี พี เอส ก็ได้ครับว่าอ่าเสื้อผ้ามือสองโกดังเสื้อผ้ามือสองกาฬสินธุ์ครับก็จะขึ้นบ่ซั้นก็อ่าหจก.รุ่งเรืองคลังผ้าครับครับผมเดี๋ยวก็จะเจอตาม map เลยครับก็มาตาม map นั่นล่ะครับ
อันนี้อยู่บ้านบ้านคำไผ่เนาะครับเนาะ
บ้านคำไผ่ครับบ้านคำไผ่ครับ
เอาฝากเชิญชวนและช่องทางการติดต่อนะครับ
อ๋อช่องทางการติดต่อนี่ก็จะเป็นอ่าเพจอ่ารุ่งเรืองคลังผ้าแล้วก็อ่าเพจ Facebook จะเป็นสตางค์ช็อปเสื้อผ้ามือสองครับครับผม
รับรองว่ามาที่นี่จะ
บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังแน่นอนครับหนาวนี่แบบ High Season นี่แบบหลากหลายครับหลากหลายไหมพรมบางเออโทนพวกแจ็กเก็ตแบบ แบบงานญี่ปุ่นนะครับ แบบโอเคเลยครับ
แล้วสำหรับที่ถ้าเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อไปขายต่อ เราก็มีส่วนลดพิเศษอีก
มีมีครับ มันจะมีเป็น rate อยู่ครับ เป็น rate ราคาสิบ
ครับ
ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว ห้าสิบ ตัวครับ ก็จะลดลดตาม rate ราคาแบบพ่อค้าแม่ค้าสามารถไปขายต่อได้ครับ
แต่ว่าโกดังเรานี่เป็นที่ใหญ่ที่สุดในกาฬสินธุ์บ่ครับ
คิดว่านะครับน่าน่าน่าจะใหญ่ที่สุดล่ะครับ ถ้าโซนอีสานนะติดถ้าติดก็ถ้าโซนอีสานได้อยู่ครับ
อะไรนะครับ
พี่ชื่อพี่ต้อยครับ
อ๋อ บ้านอยู่แถวไหนครับ
พี่อยู่เขาวงครับ
โอ้ มาจากเขาวงเลย
ครับผม
โอ้ มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรกค่ะ
หาอะไรครับวันนี้
อ่าพี่มาดูเสื้อกันหนาวครับ เพราะว่าเขาวงมันเริ่มหนาวแล้วครับ
อ๋อ โอ้เขาวงหนาวจริงๆครับอืม
ครับ
เขาวงเลย
ครับผม
เป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
ครับ เห็นไหมครับ มาเข้ามาโกดังนี้ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ค่ะโกดังใหญ่มาก ตอนแรกพี่เลยไปโกดังโน้นพี่พี่
อ๋อโกดังโกดังเก่า
ใช่พี่มาตามสิริครับ
อ๋อ สิริพาไปโกดังเก่าก่อนโอ้
สิริพาไป
โอ้ก็กลับมาเจออีกเนาะ
พี่มาตามสิริ
มากี่คนครับวันนี้
ใช่ครับ อ๋อพี่มากับแฟนพี่ค่ะ
อ๋อ ครับครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ